จ้าสวัสดี Stardew Valley นี่คือ Stardew Valley ฮะหรือ Valley ไม่รู้ดิเอาเป็นว่าผมจะเล่นเลยแล้วกันนะโอเค ใช่ฮะ Tawari และนี่คือชื่อฟาร์มฮะชื่ออืมชื่อฟาร์มจะดีมาก Blox Fruit แต่ไม่ใช่ Blox Fruit ฮะเพราะว่า Blox frui เฮ้ยสวัสดี โอ้โห ดูฟาร์ม ผมต้องขุดออกไปเลยใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะเรามาเดินหน้าทำฟาร์มกันดีกว่าฮะเริ่มต้นมาแล้วก็จึงจึงนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของ Blox Fruit ฟาร์ม <laughs> ไม่ใช่ Blox Fruit ติ Blox frui โอเคจากนั้นก็รดน้ำรดโอเครดละเอาล่ะฮะฟาร์มรูปตัวทีของเราเสร็จทำไปเพื่ออะไรเนี่ย เรียบร้อยฮะต่อมาเรามาเก็บของป่ากันดีกว่าเก็บปะ อ่าเช้าใช่ไหม เมื่อกี้ตัวอะไรได้บนเก็บมาโอเคแดดไลออนตามนั้น ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม มีแต่ขยะ <laughs> เอาหัวไชเท้าไปขายเอาไปขายเอาที่ไปขายด้วยเอาที่ไปขายด้วย ผมไปเยี่ยมพ่อค้าตกปลาหนึ่งเนี่ย ก้อนฟิชชิ่งกลับมาในวันพรุ่งนี้เพื่ออะไรลุงเอ้ย พีที่ฟูรันนี่โอ้โห สงสัยว่าได้รดน้ำยาวแน่เลยออกไปเช็คข้างนอกเนี่ยว่ามีอะไรอยู่เปล่า มันมาละ <laughs> ทุบได้ไหมเออทุบได้ทุบไปทุบ ขวานโอ้โห โอ้โห โอ้เอเนจีหมดเข้าบ้าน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 ออน อือหือร้อยสามสิบยี่สิบห้าก็มาวันที่สองที่เราไม่ทำอะไรเลย <laughs> เอามาไปตกปลาเอามาเลยเอาภาพแล้วก็จะพังหน้าดูอะเอามาเร็วเออได้แล้ว <laughs> เอ๊ะกินได้เหรอไฟเบอร์เลยนะ เงียบเขาให้อะ <laughs> อืมลบสอง energy เต็มเต็ม ฮิตโอเคโอเค ได้ไงโอ้โอเค โอ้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  ได้ละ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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ปึ๊บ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 ได้อะไร sunfish โอเคคุณภาพไปต่อ <laughs> โอเคตกได้ละอืมโอ้โหพึ่งโอ้โอ้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ อืมเต็มโอเคเต็มแล้วแม่พักครับ คิดไปจบตอนวันที่สองนั่นแหละ <laughs> เพราะว่ามันใกล้แล้ว เอากระป๋องโจจาแล้วกัน จะมืดแล้วจะมืดแล้ว บอกเออ ฮะขออีกสักตัวให้ไปได้สักตัวพวกเออโอเคได้ละ อู้ตัวนี้สิ่งตัวนี้สิ่ง โอ้สิ่งละ โอ้ ไอหล่อได้ก็ลดไวเหลือเกิน โอเคได้ละตัวอะไร Blue Head เออได้ละได้ละได้ละโอเคตักขึ้นมาได้อะไร ครับ ใช่ครับมันคือครับ
Hi.
นำมาแล้วเอาสิมาเลย คิดว่าพวกตู้พวกเล่นดักโซนหรอพวกไป เออ เออ stamina เราจะหมดเอา เออ โอ้โหโอ้โห โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ จังหวะได้เลยฮะจังหวะนี่นะฮะจังหวะนี่นะฮะโอ้โห โอ้โหไม่ตายสักที โอ้โอ้โอ้ไปละไปละไปละ ฮัลโหลแด โอ้ฝนตกแฮะ โอ้เข้าไปได้อ๋อเข้าใจละ สวัสดีลุง ขอบคุณเดี๋ยวแล้วเพิ่งให้ของป่าไปแล้ว <laughs> ตอนนี้เราค้าไปได้บ้างกล่องโอ้เคยอยากได้พอดีเลย วางกล่องไปในบ้านการขโมย เอาโอ้โหแล้วดูชื่อขยะ เอากระดาษหนังสือพิมพ์ขอเข้าตกไปไม่น่ามาหรอกมั้งเออได้ละได้ละ เอ้ยดาผัก โอ้โหตกได้แต่ขยะ <laughs> โอเคฮะผมคิดว่าผมจะเซฟตรงนี้แล้วก็ไปนอนก่อนนะโอเคไป